สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นะครับวันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับหุ้นไทยบ่ายนะเพราะว่ามันเป็นวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ รอบที่แล้วโอเคผ่านนะครับผ่านนะ ออก5ออก17กับ79นะครับเข้า17นะครับ เข้า17ให้1 2 3นะครับเน้นที่1ด้วย15 16 17ด้วยตัวเต็งด้วยนะครับประมาณนี้สายรูดก็คงจะได้รับเหมือนกันนะครับเพราะว่าให้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะรอบต่อไปก็ขอให้โชคดีโชคดีอีกนะครับฝากกดติดตามนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ พูดอยู่คนเดียวกลัวคนอื่นแย่ง ก็เลยพูดผิดพูดถูกอยู่ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ฝากกดถูกใจด้วยนะกดถูกใจแล้วก็กดถูกใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ครับเราก็ มาเริ่มชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างรอบบ่ายนะ รอบบ่ายมีอะไรกันบ้าง7 8 9นะครับเลขสูงนะหุ้นไทยบ่ายนะ7 8 9เด่นบนก็7 8 9 0 1นะครับขอเลือกที่7 8 9นะครับ0นี่ตัวแถมใครชอบ0กับ1ก็จัดไปนะ7 8 9นะครับ ส่วนคู่เจาะก็มี7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 6 6 7นะครับ ส่วน8นะครับ2 8 8 2 3 8 8 3 4 8 8 4 5 8 8 5 6 8 8 6นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดนะ7กับ8นะครับประมาณนี้นะครับ จุดเอาทุกตัวนะครับหุ้นไทยบ่ายนะ หุ้นไทยบ่ายครับ เด่น7กับ8นะครับ วิ่งรูด7 8บนล่างนะ ส่วนอันนี้เน้นบนนะครับเนี่ย7 8 9 0นี่เหมือนกันนะครับประมาณนี้ใครชอบตัวไหนก็จัดไปบนมันจะมาเฉพาะบนนะ กลุ่มนี้เลขกลุ่มนี้มันจะมาเฉพาะบนครับ มันอาจจะมาล่างด้วยก็ได้แต่ว่าเราจับบนให้ถูกก็พอแล้วล่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนคู่เจาะก็ตามนี้นะครับ7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 6 6 7ส่วน2 ส่วน8ก็28 82 38 83 48 84 58 85นะครับ ขอฟันธงที่ เนี่ยครับ ชอบกลุ่มนี้นะชอบกลุ่มสาย7นะครับ ฟันธงที่7แล้วกันนะครับ ฟันธงที่7นะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไป ประมาณนี้ ถ้า7มาก็73 74 75นะ73 74 75นะครับ73 74 75ประมาณนี้8ถ้า8มาก็83 84 85ราวๆนี้แหละครับประมาณนี้นะ ขอบพระคุณนะครับจดเอาทุกตัวนะตามนี้ก็แล้วกันครับ พบกันอีกทีก็หุ้นไทยเย็นนะ หุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเย็น สำหรับอันนี้เราบ่ายก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ